English Today สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ Give a reason for calling. Give a reason for calling. Calling แปลว่าการโทรศัพท์นะคะ หรือเราจะใช้คำว่า phoning ก็ได้นะคะ P H O N phone I N G phoning การโทร C A L L call I N G calling การโทรนะคะ เช่นเราโทรเรื่องการศึกษาการทำงานหรือเราติดต่อธุระนะคะ Can I speak to someone about? Can I I นะคะก็เป็นประธานของประโยคไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ จะเป็นผู้ชายผู้หญิงเพศใดก็ตาม I ตรงนี้ก็คือเป็นประธานของประโยค Can I speak to someone about คำแปลนะคะ The reason I am หรือ am นะคะ ถ้าเราเขียนเป็นรูปย่อแบบนี้ภาษาพูดนะคะ มักจะพูดว่า am นะคะ ภาษาเขียน I am I am หรือ am calling is เหตุผลที่โทรมาเพราะอะไรแบบนี้นะคะ เหตุผลที่โทรมาเพราะอะไร The reason the reason reason แปลว่าเหตุผลนะคะ I'm phoning หรือ I'm calling to ที่โทรมาประธานของประโยค I นะคะ จะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่โทร เหตุผลคืออะไร เราก็บอกเหตุผลนะคะ เป็นหลักการ conversation ภาษาอังกฤษในการใช้เพื่อการสื่อสารทางโทรศัพท์นะคะ หรือระบบต่างๆที่เป็นการคุยระบบออนไลน์ Is with regard to คำว่า regard ตรงนี้นะคะ เช่น please give my kind regards to your อย่างเช่นว่าถ้าเราทราบว่ามีญาติผู้ใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่สบาย เราอาจจะบอกว่า please give my kind regards to your father, your mother โปรดฝากความเคารพความปรารถนาดีความห่วงใยไปยังใคร อย่างเช่นว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายคำว่า regards to ตรงนี้ก็คือการแสดงความเคารพความปรารถนาดีหรือความห่วงใยนั่นเองค่ะ Is with regard to หรือเรื่องที่คุยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะคะ ถ้า with regard to เรื่องนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แต่ถ้าโดยปกติที่เราใช้แล้วประโยคนี้โดยมากนะคะ regards to จะหมายความว่าฝากความคิดถึงความเคารพความห่วงใยอย่างเราโทรคุยกับเพื่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่เพื่อนอาจจะไม่สบายในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้คำว่า Please give my kind regards to your father or your mother หรือในครอบครัวนะคะ It's about มันเป็นเรื่องของ it ตรงนี้นะคะ it is นะคะ it is หรือ is about เป็นเรื่องสิ่งที่เราโทรศัพท์ หรือใช้ระบบโซเชียลว่าเราจะคุยเรื่องอะไรนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นประโยคตัวอย่างคร่าวๆของการสื่อสารผ่านระบบโซเชียลมีเดียหรือโทรศัพท์มือถือค่ะ Give a reason for calling แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ